สวัสดีค่ะพี่นี่สาวอุดรคนโกค่ะ มื้อนี้พี่นี่สิมาเฮ็ดแหนมคลุกคือเก่านั่นล่ะจ้ะ แหนมคลุกมีอะไรบ้างวะติ แหนมคลุกมีหยังแหน่ แหนมคลุกก็สิมีเครื่องปรุงเนาะ เครื่องผสมเนาะก็สิมี พริกแกงแดงค่ะ พริกแกงแดงค่ะ เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวพี่นี่เอาลงก่อนเนาะ เครื่องปรุงของมัน แหนมคลุกข้าวแหนมคลุกนี่ก็จะมีพริกแกงแดงค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะพี่นี่ค่ะพี่นี่ก็มันหลายโพดเอาออกซะก่อนเนาะสองช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็ มะพร้าว มะพร้าวสองขีด แล้วก็ ผงปรุงรส ผงปรุงรสเอ่อหนึ่งช้อนชา แล้วก็ใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ เอฟ ซี ค่ะแล้วเอาข้าวลงเนาะ เอาข้าวลงค่ะ เอาข้าวลงประมาณ สี่ร้อยกรัม เอาข้าวลง เอาข้าวลงประมาณครึ่งกิโลเนาะครึ่งครึ่งกิโลที่สุกแล้วเนาะ ที่นี่กะสิพากันกะสิยำกะสิยำยำให้มันนั่นโคเล่โคเล่คือคือเพิ่นว่าเนาะให้มันให้มันนั่น เครื่องปรุงให้มันได้เนาะค่ะเนาะที่นี่กะสิใส่ ที่ใส่ไข่เหลือง หนึ่งหน่วยเพราะว่าอัน ที่นี่อัน เฮ็ดไข่เหลืองไว้กินแล้วเนาะที่นี่ก็เอามาใส่บางที่ก็บ่ใส่บางที่ก็ใส่ค่ะ บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าที่นี่ใส่เนาะงวดนี้เนาะ ใส่ไข่เหลืองสองลูกเลยเนาะค่ะเนาะใส่ไข่เหลืองสองลูกเลย บ่ได้ใส่น้ำปลาเด้ค่ะใส่น้ำปลาบ่ได้มันสิเหี่ยเขามันสิเหี่ยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เฮ็ดง่ายๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะง่ายๆแล้วบัดนี้เราก็ปั้น ค่ะที่นี่เราก็ปั้นค่ะ ปั้นบ่ใหญ่ดอกค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้าทำขายก็ทำลูกเล็กๆ การการปรุงข้าวแหนมนี่ห้ามใส่น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ ใกล้จะได้แล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ แต่ว่าสีใหม่ๆจักหน่อยก็บ่เป็นหยังเฮ็ดไฟเฮ็ดลดไฟลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ที่นี่สาวอุดรคนโก้มือนี่เฮ็ดข้าว ข้าวแหนมคลุกค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใบ ใบชะพลูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ สุดๆว่าวันนี้กินข้าวแซ่บอยู่แล้วเนาะพี่นี่ก็ได้ อืม Bon appétit.
Bon app.
<laughs> Tu aimes bien?
Ouais, ouais, aujourd'hui c'est pas la grosse faim, mais c'est c'est un des plats que je préfère de tous les plats, ouais, c'est sûr.
อร่อยมากคุณบ่า การปรุงพี่นี่ก็อธิบายแล้วนะค่ะเนาะอยู่ต้นคลิปเนาะค่ะ เอฟ ซี ค่ะ การปรุงการทอดเนาะ เอฟ ซี ค่ะ ตอนแหน่ ก็มา
Hmm, Parfait.
แฟนพี่นี่มากมักเมนูนี่ เอฟ ซี ค่ะ มากหลาย เปิดดอนให้โซสตัวส่งช่วย Papa te mange pas.
Ouais, ça va. Avec Catine, c'est un peu...
เพิ่นว่าแซ่บอยู่แต่ว่าอั่นกฐินเพิ่นหมาเพิ่นเสียชีวิตเพิ่นเลยเป็นจุกๆ
Pas la grande joie, mais bon, de toute façon, voilà. Je me disais quand, quand ce sera le jour, parce qu'hier, c'est la première fois que je l'ai vue, elle est restée là-bas, dans le pré.
อือฮึ
Voilà.
อือฮึ
Puis elle m'a regardé, et puis là, je me suis dit, ah, oh là, ouais, cette fois. J'ai senti que c'était un peu là à la fin, quoi.
อือฮึ
Mm.
Une assise toujours à côté moi, t'as vu?
Ouais. Ouais, c'était notre, notre chien, mais bon, c'est vrai que là, la, la dernière année, là,
เว้าเรื่องหมาค่ะ เอฟ ซี ค่ะ หมู่บ้านหมาไปอยู่ในป่าหญ้าแล้วก็เหลียวเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็คือสิคิดว่าหมาสิลาเพิ่นนั่นล่ะ ฝังมื้อนี้
elle avait un peu de la peine à marcher.
อือฮึ
Ça, c'est la vieillesse.
หมาได้สิบสองสิบสามปีค่ะก็เฒ่าแล้วเนาะสมมุติเนาะจ้าพี่นี่กะสาวอุดรคนโกก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะคลิปละคำค่ะพี่น้องคลิปละคำอ่าก้อนเข่าเนาะค่ะเนาะก้อนเข่าภาษาฝรั่งเศสว่า boule de riz ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ
Bye bye.